สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องลุงอ้วนพาเลาะ Channel อีกแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาหาอยากหากินคือเก่าพี่น้องครับอยู่ที่ แม่น้ำกกครับ ริมน้ำกกเย็นจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ มาตกปลาครับอยู่ที่แม่น้ำกกครับพี่น้องครับ หมายมือนี้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าอยู่ตรงข้ามกับลอดอ ครับลอดอครับอยู่ เขตในโตอำเภอเมืองครับจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้ลงเบ็ดจะขั้นครับเบิ่งบ่ทันได้ลงเบ็ดหัวตาตั้งเบ็ดแล้วครับ ตั้งเบ็ดแล้วครับบัดนี้ก็สิปั้นเหยื่อครับพี่น้อง ปั้นเหยื่อมื้อนี้เฮาก็ใส่เหยื่อ ที่เฮาใส่พี่น้องครับเป็นเหยื่อขนมปังครับ ขนมปังบวกกับลัง ลำนะครับขนมปังบวกกับลำแล้วก็ใส่ 2 in 1ครับ ครับผสมครับขนมกับปังกับลำนี่สิใส่ปริมาณเท่าๆกันครับแล้วก็คลุก เข้ากันเราเฮ็ดให้มันเป็นผงครับเวลานั้นเฮาก็จังเอามาผสมอยู่หน้าบ่อคือเก่าครับผสมอยู่หน้าบ่อหม่องเฮาตกคือเก่าครับครับมื้อนี้ก็เฮาก็ผสมมาครับนี่ครับเหยื่อครับเป็นผงๆครับ เดี๋ยวเฮาก็ผสมกับน้ำครับ ใส่ปั้นตีเลยครับใส่เม็ดโฟมพี่น้องมื้อนี้ครับหมานบ่หมานติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับอยู่ที่แม่น้ำกก <laughs> วันนี้มาไกลครับหากินไกลครับคนอีสานมาหากินเหนือ เบ็ดเฮาก็ ตั้งไว้ครับเฮาเบ็ดมา6คันครับมื้อนี้ครับบ่ได้เอามาหลายครับ มื้อนี้มันก็สิมีเรือครับเรือที่เขาเจ้าเป็นเรือนักท่องเที่ยวครับวิ่งแล่นไปแล่นมาครับแต่ว่ามันก็สิมีผลสำหรับปลากินเบ็ดบ่กับบ่ฮู้คือกันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศของเรือที่เขาเจ้าแล่นไปแล่นมาให้เบิ่งนำพี่น้องบรรยากาศดีครับพี่น้องครับบรรยากาศดีครับตอนนี้ครับ นะครับตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นรอดอครับ ข้างหลังเฮานี่ก็จะเป็นโรงแรมครับผมจำชื่อโรงแรมบ่ได้ครับ โรงแรมบักใหญ่ครับ ข้างหลังเฮาที่เฮาเล่นอยู่นี่เป็นโรงแรมครับ ครับผมจำชื่อโรงแรมบ่ได้ครับว่ามันชื่อว่าโรงแรมอีหยังครับ อ่ะไปเฮามาปั่นเหยื่อพี่น้องครับปั่นเหยื่อแล้วก็ตีเบ็ดกัน พี่น้องครับเหยื่อแรกที่ผมว่าครับการตกปลาเหยื่อแรกสำคัญมากๆครับมันเป็นการ ที่เฮาครับหมายนี่เฮาบ่ได้อ้อยพี่น้องเฮาบ่ได้อ้อยครับ เฮาบ่ได้อ้อยบัดนี้ เหยื่อที่เฮาสิลงไปเหยื่อแรกจะต้องเป็นปั้นค่อนข้างจะ พอสมควรครับใหญ่พอสมควรครับเพื่อว่าเป็นการอ้อยปลาเขามา หน้าหมายเฮาครับ แต่ว่าได้ตัวบ่ได้ตัวจังได๋ก็ มื้อนี้ มาแบบ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับมาผู้เดียวก็ที่ทุลักทุเลจังน้อยครับในการ เทิงตกเทิงอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับบ่เป็นหยังครับก็ ติดตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผมก็ พยายามให้มันได้ปลาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม เขาก็ตีเบ็ดเรียบร้อยพี่น้องครับ มันนี่ก็รอเวลานะครับ รอเวลาปลากินเหยื่อแต่ว่า พี่น้องครับมันก็ที่มีอุปสรรคอยู่พี่น้อง คือเสียงเรือครับเรือที่เขาเจ้าใส่แลนในลำน้ำกกเขาเนี่ยครับ ใส่แลนนะรับนักท่องเที่ยวครับเป็นเรือหางยาวครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับบรรยากาศก็ถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าปลาสิกินหรือบ่กินจังใดนั่นพี่น้องครับ กะ ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าผมก็สิพยายามครับพยายาม ให้ปลาให้ได้ โตเฮ็ดจังใดให้ได้โตครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องครับว่าได้โตก็เบิ่งบรรยากาศเราครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำกกครับ นี่ครับพี่น้องครับคือ
เข้าไปใกล้ๆโอ้โหมันจะเด้งออกมา
นี่คืออุปสรรคครับ ของการ ตกปลาครับอยู่ลำน้ำกกครับก็จะมีเรือครับ
ใกล้
เรือ นะครับเป็นเรือแล่นแล้วก็น้ำมันก็ตีฟังครับตึมตั้มตึมตั้มครับ แต่ว่าก็ ผมคิดว่าปลาอยู่ในนี่มันก็คุ้นแล้วพี่น้องครับมันคุ้นกับ ธรรมชาติบรรยากาศในลักษณะจังซี่อยู่แล้วมันก็ มีโอกาส กินอยู่แล้วครับถ้ามันเงียบๆครับ ครับพี่น้องครับตรงที่เราเห็นเป็นสะพานนั่นพี่น้องครับ เพิ่นเอิ้นสะพานบ้านน้ำลัดครับบ้านน้ำลัด ครับเข้าไป ถ้าไปทางซ้ายนะครับ มันจะเข้าเมืองครับเข้าเมืองไปทางขวาเนี่ยมันจะไปทางวัดห้วยปลากั้งครับ นะครับนี่คือสะพานครับ สะพานบ้านน้ำลัดครับ ตรงนี้ก็ฝั่งรอดอครับ ตรงเป็นนั่นเป็น เบื้องพี่น้องครับตรงไกลๆจังน้อยครับ จะเป็นโรงแรมดุสิตครับดุสิตธานีเก่าครับ ตอนเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วล่ะถ้าผมเปลี่ยนเป็นอีหยังผมก็บ่รู้จักคือกัน ครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ ลำน้ำกกครับ ปลามันตอดอยู่พี่น้องครับแต่ว่ามันบ่ทันได้กินเฮาบ่รู้จักหมายครับบ่รู้จักหมายว่าเฮาสิไปลงหม้องใด ครับหาลางคนบอกว่าเขาเจ้าว่า ถ้าทรายแจ้งถ้าทรายแจ้งนะครับ ผมก็บ่จักว่ามันอยู่ทางใด อันนั้นก็เป็นหมายธรรมชาติพี่น้องครับเฮาก็บ่ได้คาดหวังหยังมากมายหลายปานใดครับปลามันก็ออกอยู่เดะพี่น้องครับนะครับเห็นวงมันบ่ครับปลามัน ก็มีอยู่ล่ะครับจักมันสิกินเหยื่อหรือบ่กินเหยื่อ ครับ โอ้ยพี่น้องอุปสรรคมาหลายแต่บัดนี้มึงพี่น้องไม่ยังนี่ พูดล่ะคุณวันคุณวันคุณวันอยู่ มิมพี่น้องบัดนี้โอ้ยอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะห้างมิมนี่เนาะ พูดล่ะ ไม่มึง มาแตาใส่ละบัดนี้ มาหลายคักหลายแน่แท้ โอ้ยมันอยู่ไกลๆหมองเฮาตกเบ็ดพร้อมบัดนี้ เบิ่ง แม่นเมิดเลยพี่น้องมึง พูดล่ะโอ้ มิมแม่พี่น้องมันมาแต่ใส่มันจะมาตอดข่อยซะตี โอ้ยอุปสรรคในการตกปลาเอ้ย เบิ่งพุ่นล่ะ ว่ามันหน่อยๆไหม มันไม่ขึ้นมาจากข้างล่างนี่ติโอ้แสดงว่าห้างมันอยู่ข้างล่างดินี่ อ้าวเบิ่ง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  พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ เบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> คนหนึ่งตกเบ็ดอยู่นี่ มันเล่นน้ำอยู่นี่โอ้ยเหงือดไหล <laughs> คนหนึ่งตกเบ็ดอยู่นี่แล้วก็ยังมาพากันมาเล่นน้ำอยู่นี่อยู่ โอ้ย บ่เป็นตาได้โตเด้อเป็นจังซี่ นี่คืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งในการตกปลา หมายธรรมชาติ เราเพิ่งตีเหยื่อลงไปแล้วใหม่ๆมั้ง <laughs> ขาตีน้ำตาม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 อยู่เขาบ่รู้เรื่องอีหลีเนาะ มาอีก ผู้หนึ่งครับเด็กน้อยผู้ชายอีกโอ้โห ปวดอ่ะโดดน้ำตามๆเอาเล่นไปเอาเล่นลงไป เอาก็นึกว่ามันสิเงียบๆแล้วไปมากอะ บ่คือแล้วพี่น้องเดี๋ยวใหญ่ท่าดีกว่าครับนะปีกจังน้อยครับ มัน สถานการณ์เป็น <laughs> มึงเนี่ยโอ้ยเนาะ อุปาทเด้ ไปง่ายดีกว่าพี่น้องง่ายท่าเฮา พี่น้องครับ <laughs> เลยได้ย้ายไม้อีหลีครับย้ายไม้ครับย้ายไม้ไหมครับมันนี่ มองนี้ก็สงสัยว่ามีคนเคยเล่นอยู่ครับ เฮามาย้ายมาติดกับนี่ครับ สะพานพญาเมงรายครับ เป็น สะพาน ถ้าเข้าไปทางพี่ครับ จะเป็นเข้าไปในตัวเมืองครับ ใกล้ๆนั่นก็จะเป็นสถานีตำรวจบ่ไกลครับ ถ้ามาเส้นนี้ครับ จะไปเส้นแม่จันแม่จันแล้วก็สิไป แม่สายครับ ครับ นี่คือสะพาน อยู่ใต้สะพานพี่น้องครับบ่ไกลครับนี่มองเล่นเฮาครับ กับ อยู่ตรงที่มองเลนมองนี้ก็มองตกปลามองนึงก็คือมองนี้จะเป็นท่าเรือครับ ท่าเรือ เพชรไพวันนะครับ เขาก็มาขออนุญาตเจ้าถิ่นเขาเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นว่าลงได้ครับ ลงอยู่ฮอดค่ำก็ได้ครับอยู่หมองนี้ครับหมองนี้ปลาก็กินหมองนี้ก็เป็นหมองที่ เป็นไม้ที่คนมาตกปลาประจำครับไม้นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเข้าไปตีเบ็ดกันพี่น้องครับเตรียมเหยื่อตีเบ็ดกัน เหยื่อเขาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประกอบ จัดการประกอบแล้วก็ตีเบ็ด เขาก็ตีเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ6 คันที่เก่าเอามา6 คันมือนี่ครับ ตีเบ็ดเรียบร้อยแล้ว รุ่นเหยื่อครับรุ่นปลากินเบ็ดครับ เบิ้งรุ่นกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเดี๋ยว สิพาไปเบิ้ง เรือหางยาว ช่วงขาเวลาครับเรือหางยาวที่เพิ่นเอาไปวิ่งรับนักท่องเที่ยวครับแล่นไป ขึ้นไปทางเชียงใหม่ครับ ขึ้นไปทางเส้นทางเชียงใหม่พุ่นละครับฮอดแม่ตอนพุ่นละครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ จอดอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะไปเบิ่งกัน นี่เป็น เรือหางยาวพี่น้องครับที่เพิ่นเอาไว้แล่น รับนักท่องเที่ยวครับ ไปเบิ่งกัน เอาก็ถือวิสาสะแล้วพี่น้องครับ ไม่ผู้ใดอยู่จะคน <laughs> บ่ได้มาลักเอาอย่างเด้อ <laughs> เฮ้ย นี่ครับเป็นเรือหางยาวครับ นี่เพิ่นเอาไว้ท่า รับนักท่องเที่ยวครับ แล่นไป โอ้ย สบายดีเว้ย ลมเย็นสบาย โอ้อยู่ไกลน้ำครับ โอ้มีหลายลำพี่น้องครับอยู่นี่จอดอยู่น้ำกันนี่ก็เป็นท่าเรือค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรอยู่แล้วครับ1 2 3 4 5 6มีอยู่6ลำ ครับ นี่ครับ ผมมานั่งเล่นอยู่ทั้งเรือ <laughs> สบาย เชียงรายนี่พี่น้องครับ เป็นจังหวัด เหนือสุดของประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมว่าเด้อครับถ้าเทียบแล้วครับ เขาอยู่กันเป็นเดือนครับเที่ยวเป็นเดือนกับบ่หมดครับสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับหลายครั้งอีหลีครับ เขาก็ มานั่งในเรือโอ้โหบ่มีคนขับก็สร้างละ <laughs> แต่ว่าครับก็ รอลุ้นปลาตัวแรกครับรอลุ้นปลาตัวแรกในแม่น้ำกกครับว่าสิได้ปลาอีหยังครับถ้าบ่ได้ก็เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับชมบรรยากาศครับ นั่งเรือหางยาว โอ้ แม่น้ำกกเย็น โอ้ ปลาตัวแรกของเชียงรายเป็นปลาแปง <laughs> เย้ ตัวแรกเชียงรายแม่น้ำกก เอาปล่อยซะเนาะพี่น้องน้ำตัวน้อยครับ อ่ะปล่อยดีกว่า แป้งตัวแรกครับเอา มันน้อย ไป เอาบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันกำลังหายใจอยู่ บ่ตายครับบ่ตายบ่ตาย กำลังพงับพงับพงับอยู่ครับ บ่ตายบ่ตายครับ ตัวแรกเชียงราย บ่ได้ปลาเขาบรรยากาศไปพี่น้องครับ สรุปแล้วก็คือมัน เข้าไม้พิษตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะครับเข้าไม้พิษตั้งแต่มื้อเช้าวันนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ บ่มีกระจิตกระใจในการตกปลาปานใดครับก็เลยเป็นบ่ได้โตครับก็ได้ตัวหนึงครับปลาขาวอีแป้งหรือว่าปลาขาวอีแป้งหรือปลากระมังครับ ตัวแรกนะครับ ของแม่น้ำกก ของ จังหวัดเชียงรายครับ กับบรรยากาศก็ดีครับ แต่ว่าช่วงนี้มันหมอกมันหลายควันมันหลายขมุกขมัวอยู่ ครับก็เลยเฮ็ดให้เป็น บ่ม่วนปานใดในการ มาตกปลานะครับ ฮ้อนฮ้อนครับ ซึ่งเพิ่นว่าพายุสิเข้าพร้อมพี่น้องครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อครับ ครับกดติดตามให้แน่ครับกดไลค์ให้แน่ครับลุงอ้วนพาเลาะ Channel ครับก็พามาเลาะจังซี่ล่ะพี่น้องครับ เลาะ มาตกปลาได้แน่บ่ได้แน่ครับ ก็มีความสุขไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้แน่ครับคอมเมนต์มาแน่ครับพี่น้องครับมาคุยกันแน่ครับผมตอบให้ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ลุงอ้วนพาเลาะ Channel ครับกะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอลาพาจากไปก่อนครับมื้อนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ ตกปลาบ่ได้ปลาแต่ว่ามาเอาบรรยากาศนี่แหละคือความสุขของ ชีวิต <laughs>